สวัสดีครับ ทักทายนะครับข้อมูลแรกนะครับ สำหรับในรอบนะครับหนึ่งหกหนึ่งศูนย์หกแปดนะครับ อ่ะ สิบล่างตัวเดียวนะครับเทียบชนสองสูตรนะครับ ในรอบที่ผ่านมานะครับในรอบที่ผ่านมานะครับนะ ก็ ถือว่านะครับนะ เดิน ได้อยู่นะครับนะ ก็นะครับเป็นสูตรที่ชนนะครับในรอบนี้จะชนหรือเปล่านะครับก็ต้องเอาไปพิจารณาเป็นแนวทางนะครับเพื่อการเรียนรู้เท่านั้นนะครับนะ ทุกอย่างนะครับเป็นแค่สถิตินะตัวเลขนะครับ เอฟ ซี นั้นพิจารณากันนะครับอ่ะ เมื่อการคำนวณนะครับวิธีทำมันเดินต่อนะครับนะแต่ก็จะมาไฮไลท์ให้นะครับเนาะ นะครับนะเราใช้รอบแรกนะครับนะ ในหนึ่งทับหนึ่งศูนย์ทับหกแปดนะครับเนาะ ก็มาตามที่คำนวณนะครับนะ นะจับคู่ผิดนะครับก็ประทานโทษขออภัยนะครับ อ่ะในรอบที่ผ่านมานะครับเนาะผลนะครับที่ได้นะครับ เอฟ ซี นะ ผลที่ได้นะครับเจ็ดเจ็ดนะครับนะ เจ็ดเจ็ดนะครับชนกันอยู่ที่เจ็ดตัวเดียวนะ อันนี้เป็นสูตร A และสูตร B นะครับหลักสิบนะครับนะ ก็ได้ตามนี้ นะครับ นะครับ นะครับก็วิธีคิดนะครับแบ่งปันนะครับแบ่งปันวิธีคิด นะครับทุกท่านไม่ นะครับก็เอามาแบ่งปันนะฮะ แนวทางนะครับอ่ะ ทีนี้นะครับเราไปดูนะครับในรอบล่าสุดนะครับอ่ะพร้อมการคำนวณนะครับอยู่ตรงนี้ นะครับทุกท่านนะพร้อมการคำนวณนะครับใช้ตำแหน่งใด มาบวกกันนะครับนะดูพิจารณาเป็นแนวทาง นะแอดจะบวกเป็นตัวเลขให้นะครับนะอ่ะ บวกเป็นตัวเลขนะครับเจ็ดบวกแปดนะครับเป็นห้า ห้าบวกเจ็ดเป็น สองนะฮะห้า แปดบวกเจ็ดเป็นห้า ห้าบวกเจ็ดเป็นสอง สองบวกสี่เป็นหก หกบวกหกได้สอง สองบวกห้าเป็นเจ็ด เจ็ดบวกหกเป็นสาม สามนะครับสามไปบวกสองเป็นห้า ห้าบวกเจ็ด ได้สิบสองเนาะได้สอง สูตร A ครับได้สองนะฮะ สูตรวิธีคิดสูตร A ได้สองมาดูสูตร B นะครับ หกไปบวกแปดได้สี่นะครับสี่บวกแปดเป็นสองนะครับสองบวกแปดได้ศูนย์ ศูนย์ไปบวกศูนย์นะครับได้ศูนย์ ศูนย์ไปบวกสี่ได้สี่ สี่บวกสี่เป็นแปดนะครับ อ่ะนะครับสูตร B นะครับได้แปดนะครับนะ สูตร B ได้แปดนะครับดังนั้นนะครับในรอบนี้นะครับ เอฟ ซี นะ ตัวเลขไม่ชนกันก็นะครับพิจารณาเอานะครับนะพิจารณาเอานะครับว่า ไม่ชนเนาะ สูตร A ได้สองสูตร B ได้แปดนะครับเลือกตัวไหนเลือกใช้เอานะครับเนาะทุกอย่างแค่ เป็นสถิตินะครับใน รอบนะครับหนึ่งหกหนึ่งศูนย์หกแปด นะครับไม่มีตัวชนนะครับ เอฟ ซี นะ อ่ะนี่ครับพร้อมการคำนวณรอบใหม่ นะครับ สวัสดีครับ เอฟ ซี ทุกทุกท่าน ในคลิปนี้นะครับจะมาต่อกัน ครับนะครับ หน่วยล่างตัวเดียวสูตรใหม่ นะครับเอามา เอฟ ซี ได้พิจารณากันดูนะครับเป็นสูตรใหม่นะครับสถิติ นะครับสถิติ เจ็ดรอบด้วยกันนะครับเจ็ดรอบด้วยกันนะครับ เอฟ ซี นะ เดี๋ยวเรามาดูกันนะครับเจ็ดรอบนี้นะครับเป็นยังไงเนาะอ่ะ มาดูกันที่ ข้อมูลแรกนะครับนะสถิติที่เราได้มานะรอบแรกคำนวณได้อีกหนึ่งนะครับผลได้เก้าหนึ่ง เก้าหนึ่งมาที่ตำแหน่ง หลักหน่วยนะครับเป็นสูตรนี้เป็นสูตรปักหลักนะครับ เอฟ ซี นะ เป็นสูตรปักหลักนะครับ มาดูในรอบที่สองนะครับคำนวณได้หกนะครับผลได้สองหกนะครับ ก็หลักหน่วยเป็น เลขหก นะครับ ถัดมาครับคำนวณได้ศูนย์นะครับผลได้ห้าศูนย์ หลัก หน่วยนะครับเป็นเลขศูนย์นะครับสามรอบแล้วเนาะ มาดูรอบที่สี่นะครับคำนวณได้สามนะครับผลได้หกสาม ก็มาที่ตำแหน่ง หลัก หน่วยนะครับมาที่ตำแหน่งหลักหน่วย นะครับ ถัดมาครับคำนวณได้หนึ่งนะครับผลได้สามหนึ่งนะครับผลได้สามหนึ่ง หลักหน่วยเป็นเลขหนึ่ง นะครับหลักหน่วยเป็นเลขหนึ่ง นะครับหลักหน่วยเป็นเลขหนึ่ง นะ ก็สถิตินะครับ สี่รอบ นะครับห้ารอบด้วยกันนะครับพิจารณาว่ากันไปเนาะ ตามสูตรการคำนวณตัวเลขนะครับ มาดูในรอบที่ นะครับรอบที่หกนะครับคำนวณได้แปดนะครับผลได้ห้าแปดนะ ได้ห้าแปด มาที่ตำแหน่งหลักหน่วยล่างนะครับเป็นรอบที่ห้า นะครับเป็นรอบที่ห้า ถัดมาครับ คำนวณได้เจ็ดนะครับในรอบผ่านมานะครับ สถิติของเราได้เจ็ดนะครับเจ็ดได้หลักสิบล่างด้วยครับแถม <laughs> นะฮะอ่ะมันเป็นแค่สถิติเท่านั้นนะครับ เอฟ ซี ก็พิจารณาว่ากันไปตามสูตรการคำนวณตัวเลขเท่านั้นนะครับ ไปดูในส่วนของวิธีการคำนวณนะครับอยู่ตรงนี้นะครับนะ นะครับก็บวกตามเครื่องหมายที่แอดทำให้ตัวเลขด้านล่างนี้คือแอดทดไว้นะครับก็จะได้ผลลัพธ์ออกมาเนาะเอามาดูนะครับ หกไปบวกสี่ได้สิบนะครับสิบไปบวกหกได้สิบหก สิบหกไปบวกแปดเป็นยี่สิบสี่นะครับ ยี่สิบสี่นะครับไปบวกหกนะครับยี่สิบสี่บวกหก ได้สามสิบนะครับสามสิบไปบวกสองได้สามสิบสอง สามสิบสองไปบวกศูนย์ได้สามสิบสอง สามสิบสองไปบวกศูนย์ก็ได้สามสิบสอง สามสิบสองบวกสองเป็นสามสิบสี่นะครับ สามสิบสี่เอาแต่ตัวหลังมาเขียนก็พอนะครับได้เลขสี่นะนะครับได้เลขสี่นะครับ เอฟ ซี ดังนั้นนะครับในรอบของ นะครับใหม่นี้ได้สี่นะครับใน รอบนะครับหนึ่งหกนะครับหนึ่งศูนย์หกแปดนะครับนะ ก็หาคู่จับใส่ดูนะครับนะก็ได้มา ตามนี้เลย นะครับ อ่ะทีนี้ เราจะจับคู่กับอะไรดีนะครับสำหรับ เอฟ ซี บางท่านอาจจะไม่มีตัวจับนะครับนะเอา เอส จับดูกับสูตรเดิมสูตรเก่าเลยนะครับ อ่าอันนี้สิบล่างอีกหนึ่งสูตรนะครับของเราที่ผ่านมาก็เดินนะครับสิบล่างตัวเดียวนะครับสูตรนี้ก็เดินเนาะได้เจ็ดนะครับผลมันได้เจ็ด เจ็ดแต่แอดให้เป็นคลิปต่อไปนะครับเป็นคลิปต่อไปนะ เราจะมาคู่กันกับสูตรนี้ครับสูตรสิบล่างสองตัวเทียบชนสองสูตรจากรอบก่อนที่ให้นะครับ นะ รอบก่อนที่ให้นะครับ คำนวณมานะครับได้สองกับแปดนะครับรอบนี้ได้สี่ ก็นำนะครับจับคู่กันดูนะครับนะมันจะได้ นะครับที่ อะไรเนาะได้คู่ ก็จะมีคู่ สอง สี่นะครับแล้วก็แปด สี่จับคู่ให้เป็นแนวทางเบื้องต้นนะครับเอาสองสูตรนี้มารวบรวมกัน มาใช้รวบรวมกันนะครับก็จะได้ตามนี้นะครับเนาะ แปด สี่แล้วก็ สอง สี่นะครับเนาะ พิจารณาว่ากันไปนะครับให้เป็นแนวทางเพื่อการเรียนรู้เท่านั้นนะครับเนาะ ไม่นะครับชอบคู่ไหนคู่ไหนก็เลือกใช้เอา นะครับมันเป็นแค่เพียงแนวทางเพื่อการเรียนรู้เท่านั้นนะครับ เอฟ ซี นะก็ ทุกอย่างคือแนวทางนะครับฝากพิจารณานะครับสำหรับในคลิปนี้ เราลุ้นครับ